ไอ้อย่ารู้ขออนุญาตพูดก่อนเลยนะครับ ขออภัยสำหรับคลิปเมื่อวานด้วยที่ไม่ได้ลงนะฮะเนื่องจากว่า กูปวดหัว จริงๆไม่ได้พูดเล่น ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเนื่องจากเสียงยังกลับมาไม่ครบ 100% ดี ยังพอเหลือไข้ไม่ได้เชิงไข้แต่มันยังมีอาการปวดหัวอยู่นิดหน่อยเอาไปว่า เอาไปก่อนแล้วกันนะ และนี่คือซิกมา เออจริงซิกมาจริงพี่ผมเชื่อ อร่อยด้วยเพิ่งกินไปเลยเมื่อกี้เพิ่งกินไปไม่ถึง10 นาทีทีเมื่อกี้ อร่อยอร่อยอร่อย แต่เดี๋ยวเขาไม่ได้สปอน คนดูผมไปเจอ คำคำหนึ่งที่พระคนหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่าการฆ่าคนในเกมมีเศษส่วนของบาปอยู่ คุณรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มันจะเกิดแบบนี้ยังไงล่ะ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหาก การฆ่าคนในเกมมีผลต่อศาสนา ใช่ครับผม <laughs> เหล่าเกมเมอร์สตรีมเมอร์ทั้งหลาย ทุกคน แม่งจะไปโผล่กันอยู่ในนรกอ่ะแม่งอยากอเวนเจอร์อ่ะแบบโอ้กูมาเร็วมาเลยจะมาบานกูไม่กลัว เพราะกูคือเกมเมอร์ยังไงล่ะ แม่งสนุกชัวร์ถ้าได้ไปที่นี่นะ แต่กูขอไปไปดีกว่า ขอไปอิเซไกดีกว่า ครูน่ะขาดของมานานแล้วล่ะ ขอร้องล่ะช่วยทำกับครูทีเถอะนะ โอ้ยโยคนดู ไหน แหล่งที่มาสำหรับการทำงานชิ้นนี้ครับผมกรุณาใส่ไว้ด้วย นะครับ คนมีอยากกักคนชักเราอยู่เยอะนะครับผม คนดูช่องเราก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมาก แต่คนชักเราเยอะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมทิ้งว้าไว้ให้ด้วย โอ้โห เห็นมีเมียแล้วกูไม่อยากพากเลยอะ คือ พากแล้วมันจะทำร้ายจิตใจคน49ปะเนี่ย เอาเป็นว่า ใคร get ก็ get ไป ส่วนใครไม่ get ก็อย่ารู้เลยนะ น้องๆหนูๆอย่ารู้เลย สภาพและนี่คือ POV เมื่อ FBI และ ตำรวจถูกก่อตั้งในปี 1908 และผู้คนในปี 1000 ถึง 1907 นะครับสภาพก็จะประมาณนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันเปโดอ่ะแม่งเป FBI มึงอยู่ได้ Starbird Steam เอ้ยชูอ้าวว้าวคิริโตะกูจะโชว์เทพแล้วคนดู ไปดูกันคิริโตะโชว์เทพ ใช้ดาบคู่โจมตีกี่ครั้งวะเดี๋ยวขอดูหน่อยดีกว่า ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุง ไหนวาร์ปขอดู แบ่งวาร์ปมาด้วย คนมีอยากกักคนชักรอยเยอะ แบ่งมาแบ่งมา คุณคาซึมะสนใจไปเดทกับฉันไหมคะ Explosion กูว่าแล้วว่ามันไม่เคยจะเดทดีๆเลยสองคู่นี้ มันต้องมี Explosion แล้วคาซึมะกูก็ลำบากอีก นายคือผู้ชายคนแรกของฉันนะ เพราะว่าวันนี้ฉันยังซิงอยู่ไง เพราะงั้นช่วยเบาๆหน่อยนะ ไอ้เหี้ยกูพลาดเราไปเก็บคอยเฮี้ยเป้งเลย ว่ากูเกลียดมีผู้หญิงรู้ไหมกูเกลียดมีผู้หญิง กูเกลียด แต่กูอยากเสือกพากไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร แล้วกูก็เจ็บคอ แล้วกูเป็นไข้หนักกว่าเดิมอีก ผู้ชายมักจะใช้กระจกจินตนาการในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนะครับผม ผมเคยฝันว่าไม่ใช่ฝันสิผมเคยจินตนาการว่าตัวเอง ที่กำลังยืนอยู่หน้ากระจกเนี่ยมีนาฬิกาเบนเทนใส่ ใช่ครับผม กูแปลงร่าง กูเบียวแล้วแปลงร่างไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรโคตรอายอ่ะเมื่อก่อน ส่วนไอ้นี่ ถามว่าเคยคิดไหม ใช่ ผมเคย และผม แข็ง กูแข็งกับตัวเอง เยี่ยม ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร ไม่รู้กูเป็นเกย์หรือเปล่า แต่ที่แน่กูแข็ง แล้วกูรู้ไปทำไม กูก็ไม่รู้ไปหากันเองแค่นั้นแหละ และตัวละครจากอนิเมะที่คุณคิดว่าสวยเหี้ยคนนั้นคือใคร ผมอยากจะให้คุณตอบคำถามนี้มานะครับผม คนที่คุณชอบนะคือใครส่วนคนที่ผมชอบนะเหรอ ผมจะขึ้นเอาไว้ให้ และ ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะฮะเนื่องจากเสียงกูไม่ไหวแล้วกูพากย์เสียงผู้หญิงมาแล้วเมื่อกี้กูเสียงกูไม่ไหวแล้วเอาละไปดูกันเลยผู้หญิงที่ผมชอบคือใคร ถูกต้องกับผมฮอนด้าโคฮารุคนนี้ไม่เปลี่ยนไปเด็ดขาด รู้ไหมฮอนด้าโคฮารุอ่ะเกิน waifu อันดับหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะ ซูซูมิยะฮารุฮิแต่ฮอนด้าโคฮารุสามารถแซงเข้ามาได้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผมเอาละไปละเสียงกูไม่ไหวละ